ปฏิบัติมันปวดตรงนี้ค่ะมันปวด
เพิ่งปวดหรือปวดนานแล้ว
ปวด ปวดเริ่มปฏิบัติมันก็เริ่มปวด
มาบวชนี่กี่วันแล้ว
เดือนกว่าแล้วค่ะ
และปวดตั้งแต่เดือนแรกวันแรกเลยป่ะ
ค่ะ
ปวดตั้งแต่วันแรกเลย
แต่แต่เดี๋ยวนี้มันมากขึ้น
นี่แก้ให้ใคร
ให้พ่อค่ะ
พ่อเหรอ
จ้ะ
พ่อก็ไปตีวัวตีควายบ้างก็ว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
พ่อ พ่อโหดหรือเปล่า
โหดอยู่
โหดเหรอ
จ้ะ
มันทำอาชีพอะไรพ่อ
แก ไอ้ทำนาค่ะ
มันมา
จ้ะ
ฟาดวัวฟาดควาย ให้มันเดินหรือเปล่า
ฟาดอยู่
ฟาดเธอเหรอ
ไม่ฟาดอยู่อะฟาดอยู่
ฟาดวัว ฟาดวัวฟาดควายอยู่
จ้ะ
ฟาดดูป่ะ
จ้ะฟาดอยู่
สมน้ำหน้ามัน แล้วเธอบวชได้มันหากี่วัน
สองเดือน
หกสิบวันค่ะ
แล้วนี่ไปได้ครึ่งเดือน เดือนครึ่งคางแล้วยัง
เดือนครึ่งแล้วค่ะ
มามามาพ่อมชื่ออะไร
พ่อชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อพ่อสอนค่ะ
พ่อสอน
ค่ะพ่อสอนทิพรัตน์
บุญบุญกุศลทำบ้างก็ได้พ่อสอนอ่ะ
ทำค่ะแกทำจนแกสร้างวัดได้วัดหนึ่งอ่ะ
เหรอ
จ้ะ
อ๋อมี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 ผลงานเหมือนกัน
จ้ะ นี่ค่ะ
ไม่ใช่ไม่มีมีเตะตีวัวตีควาย
จ้ะ
อ่ะเอาขามา
อยู่ระดับนี้ฮะ เอาตั้งขั้นขาอยู่ระดับนี้เอาถอยหลังไปนิดนึง
ไอ้มิช ไอ้
โอเค
ถอยหลังไปนิดนึง
ไอ้ตาสอนเลยห้ามทำร้ายสัตว์นะ ห้ามไปรังแกไปตีมันมันก็มีความรู้สึกเหมือนกันพุทธังถอนธรรมังถอนสังฆังถอนวัวควายเอ้ยหายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมาน ตาสอนเอาบุญเอากุศลแล้ว ลูกตาสอนมาชดแทนให้แล้ว มาชดใช้ให้แล้ว ถอนออกจากความโกรธให้หายเป็นปกติได้บุญได้กุศลแล้ว ก็ขอให้ไปพบภูมิที่ดีเอาตาสอน ต่อไปห้ามรังแกสัตว์อีกเด็ดขาด ห้ามทรมานสัตว์ยึดมันเป็นเป็นวัวเป็นควายไปตีมันเนี่ยอ่าอ่าอ่าบุญกุศลใดๆที่ไอ้ตาสอนมันสร้างวัดสร้างวาขอเทพเทวดา แบ่งบุญให้มันด้วย ให้มันหายเจ็บหายปวดให้มันแบ่งให้จัดดวงวิญญาณสรรพสัตว์ด้วยเถิดพุทธังธรรมังสังฆังเธอจังหวัดอะไรจ๊ะ
ชัยภูมิค่ะ
ชัยภูมิครับ
ชอบภูมิเหรอ
จ้ะ
อ่าพุทธังหายอาขอให้วิญญาณ เจ้ากรรมนายเวรและตาสอนหายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมานออกจากลูกออกจากหลานได้แล้วเขาจะได้บำเพ็ญเพียรเขาจะได้สร้างบุญสร้างกุศลตัวเถิดเอาบุญหลวงพ่อไปด้วยหายเจ็บหายปวดอ่าเอาหลังมาดิปวดตรงไหน
บทตรงไหนครับ
เดี๋ยว โอ้พุทโธสลายคลายเส้นเอ็น อืม ไม่ได้
เรียบร้อยครับ
เบายัง
เบาไหมครับ
เบาไหม
นะว่าไป
เบอร์ห้าครับ
เชิญ เมื่อวานมาแล้วเนี่ย
ติดใจครับ